สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของตัวบันไดที่จะ ติดตั้งกับตัวจักรยานนะครับ ในโครงสร้างคร่าวๆของวันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของไม่ว่าจะเป็นรถเด็กรถแม่บ้านหรือว่าเสือภูเขานะครับ ก็ตัวรูปแบบของบันได มันจะมีทั้งที่เป็นแกนเล็กนะครับ เกลียวแกนเล็กแล้วก็เกลียวแกนที่ใหญ่ แต่ในโครงสร้างของเขามันจะมีแค่2แบบ ลักษณะของการสังเกตก็คือโครงสร้างของเกลียวเล็กมันจะใช้ควบคู่กับขาจานที่เป็นขาจานกลมๆแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเกลียว support เกลียวเล็กๆ แล้วก็ถ้าเป็นเกลียวใหญ่ก็จะ support ขาจานที่เป็นแบบแบนๆ ไม่ว่าจะเป็นจานภูเขาหรือจานเสือหมอบ จานทุกประเภทที่เป็นโครงสร้างขาแบนๆ จะใช้เกลียวใหญ่ ขาที่เป็นรูปแบบที่เป็นแกนกลมเลยเหมือนเส้นเหล็กกลมๆอย่างเงี้ยก็จะเป็น แกนเล็กนะครับที่ support บันไดมันก็จะมีเนื้อเรื่องของเกลียวซ้ายกับเกลียวขวา วิธีสังเกตเกลียวซ้ายกับเกลียวขวาจริงๆแล้วโครงสร้างของบันไดเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัว R กับตัว L ตัว R ก็จะเป็นข้างขวาตัว L ก็จะเป็นข้างซ้าย ส่วนกรณีถ้าตรงด้านบนหรือว่าพวกสติกเกอร์ไม่มีติดแจ้งให้เรารู้ให้เราดูได้ว่ามันจะเป็นเกลียวฝั่งซ้ายหรือเกลียวฝั่งขาจานฝั่งขวา วิธีสังเกตอีกหนึ่ง trick ก็คือเรื่องของดูเกลียวแกนบันไดนะครับสองตัวคู่กันเนี่ย ให้ตั้งตรงแล้วมองเล็งไปที่แกนเกลียว ถ้าเกลียวฝั่งขวาเกลียวมันจะโค้งมนเป็นแนววงกลม เส้นเป็นวงกลม ขนานกันคราวนี้ส่วนฝั่งที่เป็นเกลียวซ้ายเกลียวมันจะ ตีเส้นเป็นวงกลมเหมือนกันแต่ลักษณะเกลียวของมันจะค่อยๆเอียงขึ้น พูดง่ายๆก็คือเกลียวฝั่งซ้ายเกลียวมันจะเอียงนะครับตีเอียงมาตีเอียงฝั่งขวามันจะตีตรงมา ลักษณะในกรณีถ้าเราไม่มีตัวบอกตำแหน่งว่ามันจะเป็นข้างไหนนะครับให้สังเกตตรงนี้ช่วยได้เหมือนกัน ตำแหน่งของการใช้ประแจไขล็อกบันได ซึ่งรูปแบบและปัญหาตอนนี้ที่เราเจอมากๆก็คือเรื่องของรูปแบบมีการปรับเปลี่ยนตัวขนาดของประแจบันไดมีการปรับเปลี่ยนให้มีบางรุ่นมันจะเล็กลง ถ้าอย่างเป็น standard เมื่อก่อนเนี่ยโครงสร้างมันจะใช้ประแจเบอร์15หรือประแจที่ไขบันไดโดยเฉพาะนะครับก็จะเข้าได้พอดีแน่นและมั่นคงออกแรงได้เต็มที่ หรือบางครั้งกรณีไม่มีประแจที่ support โดยตรงกับการไขบันไดก็จะเป็นประแจปากตายเบอร์15นะครับไขเข้าได้แน่นในลักษณะนี้ นะครับ แต่ละคราวนี้มาในรูปแบบของตัวบันไดมันมีการปรับเปลี่ยน โครงสร้างมันจะเริ่มปรับเปลี่ยนมา อย่างบางรุ่นก็จะเป็นเบอร์ 14 นะครับ ดูตาเปล่าคร่าวๆมันจะคล้ายๆกัน มันจะใกล้เคียงกันไม่ใช่คล้ายๆกัน มันจะใกล้เคียงกัน พอกรณีของบางตัวที่เปลี่ยนเป็นเบอร์ 14 ลูกค้าต้องสังเกตนะครับ ก็คือถ้าอย่างปกติเป็นเบอร์ 15 ประแจเข้าเต็มหน้างานใช่ไหมครับ แต่พอเราเอาประแจตัวเบอร์ 15 มาไขกับรุ่นที่เป็นแกนเบอร์ 14 มันจะหมุนได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเราไขไม่ระวัง หรือออกแรงมากๆปุ๊บ มันจะรูดจากเหลี่ยมของประแจแล้วก็ตัวชิ้นงาน คราวนี้กรณีพอรูดเสร็จตัวบันไดไขติดตั้งกับขาจานแน่นไม่พอนะครับ ถ้าแน่นไม่พอมันจะฟ้องเรื่องของ เกลียวรูด พอเกลียวรูดยังไงเดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ดู นะครับพอลูกค้าเห็นไปแล้วนะครับ ลักษณะของเกลียวรูดคราวนี้ เวลาเราไขเราต้องมันเลยต้องโฟกัสดูว่าตัวหัวน็อตของตัวบันไดที่เราได้ไปน่ะมันจะต้องเป็นเบอร์ 14 หรือเบอร์ 15 เพราะมันจะมีความต่างอยู่แล้ว ถ้ากรณีเบอร์ 15 มาไขของเบอร์ 14 มันไขได้ แต่มันไม่สามารถทำให้ตัวชิ้นงาน 2 ชิ้นนี้ไขแน่นได้เต็ม torque เต็มกำลังที่ควรที่จะล็อกอยู่ของบันได ตัวเหลี่ยมมันจะรูดก่อน พอเราเอาไปใช้งานเสร็จ มันจะเกลียวรูดล้างเกลียวของตัวขาจานนี้ออกมาทำให้ตัวอุปกรณ์ 2 ชิ้นนี้เสียคู่กันเลย ตรงนี้ต้องระวังนะครับ ถ้าเป็นเบอร์ 14 ลักษณะของการเข้าประแจ หน้างานมันจะเข้าได้เต็มที่แบบนี้นะครับ นี่คือเบอร์ 14 ตรงตามเบอร์ของแกนตัวอุปกรณ์เรา ครับตรงนี้ต้องระวัง ถ้าเบอร์ 15 เข้าไปมันจะหลวมอยู่ไขได้อยู่ แต่ว่าไม่สามารถให้ไขแน่นได้ มันจะรูดเหลี่ยมก่อน แล้วก็อย่างบางรุ่นก็ทำมาถึงขั้นเป็นเบอร์ 13 13 นี่ก็เหมือนกันครับ คราวนี้ตัวเบอร์ 13 เองเหมือนกัน ถ้าเราเอา14 ไปไข มันก็ไขได้เหมือนกัน แต่ว่าให้ torque ความตึงหรือว่าให้อุปกรณ์ชิ้นงานให้แน่นตามค่า torque ค่าอุปกรณ์เขาเนี่ยมันจะไม่ได้ เหลี่ยมมันจะรูดก่อน พอรูดก่อนก็เป็นลักษณะเดียวกันครับ ก็คือทำให้ตัว ขาจานปั่นเราเกลียวเสียออกมาพร้อมกับบันไดที่ไขไม่แน่น นะครับ พอปั่นไปเนี่ยมันจะล้างเกลียวออกมาเลย ตรงนี้ต้องเป็นข้อควรระวัง พอเป็นเบอร์ลักษณะของเบอร์ 13 นะครับ เบอร์ 13 มันก็จะเป็นเบอร์ 13 เข้าได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือรูปแบบของตัวบันไดในปีปัจจุบัน มันจะมีทั้ง 3 ขนาดละ เบอร์ 15 เบอร์ 14 เบอร์ 13 ในโจทย์นี้ต้องระวังว่า ตัวบันไดที่เราได้ไป มันจะต้องใช้ประแจอะไรให้ตรงโจทย์ แต่ถ้าเราไม่ระวังในการเลือกใช้ประแจให้ถูก มันก็จะเป็นกรณีของตัวเกลียวของ ชุดจานเราเกลียวรูดนะครับ ก็คือมันจะล้างเกลียวออกมาเลย ตรงนี้ต้องระวังนิดนึง ส่วนลักษณะข้อลักษณะของการถอดและการติดตั้งบันได เดี๋ยวไปดูจากการติดตั้งจากตัวรถกันดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู ส่วนขั้นตอนของการถอดบันไดนะครับให้เราสังเกตแล้วท่องจำแบบนี้แบบง่ายๆก็ได้นะครับ คือเวลาถอดบันไดออกจากตัวจักรยานคันเดิม ให้หมุนไปด้านล้อหลังทั้งสองข้าง เวลาเราอยู่ฝั่งจานโซ่ก็หมุนไปด้านหลัง ลักษณะนี้นะครับ หมุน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 ทวนเข็มออกไปด้านหลัง นี่คือการถอดบันได ฝั่งจานโซ่ฝั่งขวา แล้วก็เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้าย พอมาฝั่งซ้ายเหมือนกันครับ ให้หมุนไปด้านหลัง มันจะได้ทำความเข้าใจง่ายเพราะเกลียวสองฝั่งนี้มันจะเป็นเกลียวคนละด้านกันเป็นเกลียวขวากับเกลียวซ้าย แต่เวลาเราไขเราจะงง เพราะฉะนั้นให้ท่องจำว่าถอดบันไดให้หมุนไปทางล้อหลังทั้งสองข้าง พอเรามาอยู่ฝั่งข้างซ้าย เราก็หมุนไปด้านหลังเหมือนกัน นะครับ มันก็จะทำให้เราถอด บันไดได้ง่าย